สวัสดีนักเรียนม.3 นะคะสำหรับคาบนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนคำศัพท์แล้วก็วิธีการขออนุญาตค่ะเรามาเริ่มกันเลยคำศัพท์มีอะไรบ้างคำแรกคือคำว่า keep ค่ะ keep แปลว่าเก็บนะคะหรือรักษาไว้ค่ะต่อไป stay stay แปลว่าอยู่ค่ะเหมือนช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะเราก็ทำการ stay home stay safe นะคะก็คืออยู่บ้านนั่นเองต่อไป bother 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 แปลว่ารบกวนค่ะทำให้ยุ่งยากใจทำให้รำคาญนั่นเองต่อไป bring bring แปลว่านำมาเอามาค่ะ bring me money bring me some money สิbring me some money ก็คือเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ต่อไปค่ะ copy copy แปลว่าคัดลอกค่ะลอกนั่นเองนักเรียนคนไหนทำบ่อยๆให้เลิกนะคะต่อไป delay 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 ก็คือเสียเวลาค่ะถ่วงเวลาที่เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือเครื่องบิน delay อย่างนี้หรือรถโดยสาร delay ก็คือรถเสียเวลารถถ่วงเวลารถมาไม่ตรงเวลานั่นเองต่อไป lend lend เนี่ยแปลว่าให้ยืมนะคะจะมีคำที่ตรงข้ามกับคำว่า lend ก็คือคำว่า borrow นะคะ borrow แปลว่ายืมส่วน lend เนี่ยแปลว่าให้ยืมนะคะอย่าสับสน lend ให้ยืมนะคะถ้าครูให้เธอยืมเงินครูก็จะเป็นฝ่ายที่ต้องพูดว่า lend แต่ถ้าเธอจะยืมเงินครูเธอก็ต้องบอกว่า borrow นะคะนะ borrow แปลว่ายืมนะคะเนี่ยนาฬิกายืมเพื่อนแบบนี้นะต่อไปคำว่า shut shut นะคะแปลว่าปิดหรือหุบเข้านั่นเองต่อไป travel travel แปลว่าท่องเที่ยวค่ะต่อไปเรามาดูงานที่เราจะต้องเรียนวันนี้ก็คือ asking for permission ก็คือการขออนุญาตค่ะลองดูประโยคนี้ May I stay overnight at Jessica house? May I stay overnight at Jessica house ก็คือขอหนูอยู่หรือขอฉันอยู่ที่บ้านของเจสสิก้าทั้งคืนได้หรือเปล่า stay overnight ก็คืออยู่ทั้งคืนนะคะอยู่ทั้งคืนแล้วก็คือหมายถึงค้างนั่นเองฉันขอค้างที่บ้านของเจสสิก้าได้หรือเปล่าเขาก็สามารถตอบได้สองอย่างคือ yes you may กับ no you may not ถาม may ตอบ may ถาม have ตอบ have ถาม is ตอบ is ถาม are ตอบ are ถามว่า may I ก็ต้องตอบเป็น may นั่นเอง yes you may ก็คือใช่ได้สิกับ no you may not ก็คือไม่ได้เธอไปไม่ได้ต่อไปประโยคที่2 May I bring my cat on vacation? May I bring my cat on vacation? ก็คือฉันเอาแมวมาได้ไหมตอนหน้าร้อนเนี้ยเอาแมวมาได้ไหมก็ตอบได้สองอย่างคือ that will be fine กับ I don't think that's a good idea ก็คือ that will be fine ก็คือได้สิไม่เป็นไรนะคะกับ I don't think that's good idea คือฉันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่หรอกนะ ทีนี้มาดูตรงโน้ตนะคะ เล็กๆ ตรงนี้เขาบอก you can use may and may not to ask for and give permission ก็คือเธอสามารถใช้ may กับ may not เนี่ยในการขออนุญาตนะคะ ต่อไป ทีนี้มาดูนะคะ วิธีการขออนุญาตเนี่ย ในบทนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด 5 วิธีค่ะคำถามแรกนะคะคือ may I ขอฉันขอจุดๆได้ไหม may I dot please may I please นู่นนี่นั่นนะคะ please เนี่ยใส่เข้ามาเพื่อให้ดูว่าแบบอยากไปจริงๆนะ ได้โปรดนะ please อย่างนี้นะคะ may I dot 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 yes you may คำตอบนะคะ ที่แปลฝั่งนี้ก็คือคำตอบแบบบวกก็คือคำตอบที่แปลว่าได้ กับอันนี้คือคำตอบ negative response คือคำตอบแบบลบก็คือไม่สามารถไปได้ นี่ก็คือคำถาม วิธีตอบก็คือ yes you may กับ no you may not หากปฏิเสธ ต่อไปประโยคที่ 2 can I can I ก็คือฉันสามารถนู่นนี่นั่นได้ไหม วิธีตอบก็มี of course you can of course you can ก็คือชัวร์แน่นอนสิ ได้อยู่แล้ว เธอสามารถทำได้กับ no you cannot ก็คือไม่เธอทำมันไม่ได้ครับ อันที่ 3 นะคะ do you mind if I เธอจะเป็นไรไหม จะรบกวนเธอไหม อะไรเงี้ย ถ้าหากว่าฉัน do you mind ก็คือจะเป็นไรไหม if I ถ้าหากว่าฉันนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนตกลงก็คือ I don't mind คือโอเคไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไรครับ I would rather you didn't I would rather you didn't ก็คือฉันเกรงว่าจะไม่ได้ เธอจะทำมันไม่ได้นะ กับต่อมานะคะ ประโยคที่ 4 Would I be able to ก็คือฉันสามารถทำอันนั้นอันนี้ได้ไหมคำหมายเดียวกับคำว่า can I เลย แต่ว่าสุภาพกว่านั่นเอง would เนี่ยก็แปลว่า can เหมือนกัน แต่จะเป็นสิ่งไม่ใช่สิ able นะคะ แปลว่า can ค่ะ able นะคะ แปลว่า can able กับ can ความหมายเดียวกันก็คือสามารถ แต่ able เนี่ยจะเป็นทางการกว่า พอใช้ would I be able to ก็คือการพูดที่มีมารยาทมากกว่านั่นเอง พูดกับที่เป็นทางการหน่อย แต่ถ้า can I เนี่ยก็คือพูดกับคนสนิทนั่นเอง Would I be able to dot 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 ฉันสามารถนู่นนี่นั่นได้ไหม ถ้าตอบว่าได้ก็ sure feel free ก็คือแน่นอน เอาเลย เอาเลย feel free ก็คือแล้วแต่ตามสบายประมาณนี้ feel free ก็คือรู้สึกเอาที่อิสระอิสระเลยอย่างเงี้ยตามสบายนะคะ หรือถ้าปฏิเสธก็บอกว่า I don't think that would be a good idea ก็คือฉันคิดว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่นะกับอันสุดท้ายค่ะ Would it be okay if would it be okay if ก็คือมันจะโอเคไหมอ่ะ ถ้าฉันจะอย่างงู้นอย่างนี้นะคะตอบบวกก็เป็น yes that would be okay ได้มันก็ได้อยู่โอเคเชิญกับ I don't think that would be okay ฉันคิดว่ามันไม่โอเคนะ ทีนี้มาดูประโยคตัวอย่าง อันแรกค่ะ may A บอกว่า May I make an appointment? ฉันขอนัดหมายอะไรสักอย่างได้ไหมคะ ขอจองอะไรสักอย่างได้ไหม Appointment แปลว่านัดหมายนะคะB ก็ตอบว่า Of course ได้แน่นอนครับ ที A ก็เลยบอกว่า May I reserve a table for 7 p.m.? ฉันขอจองโต๊ะตอน1ทุ่มได้ไหม B ก็เลยบอก Sure, ma'am ก็คือได้แน่นอนค่ะท่าน Sir กับมาดามเนี่ยก็คือ Sir ใช้พูดกับลูกค้าที่เป็นผู้ชายส่วนมาดามเนี่ยใช้พูดกับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ ต่อไป can I have some popcorn? ฉันขอป๊อปคอร์นหน่อยได้ไหมคะ B ตอบว่า Yes, you can กับ Can I borrow your pen? ฉันขอยืมปากกาคุณได้ไหมคะ เห็นไหม borrow เนี่ยจะแปลว่าขอยืมนะ ไม่ใช่ให้ยืม borrow แปลว่าขอยืมนะคะ Can I borrow your pen? ฉันขอยืมปากกาคุณได้ไหม B ก็ตอบว่า Yes, you can อันนี้เหลือแค่ can ได้ไง จะตอบว่า Yes, you can แบบนี้นะคะ Yes, you can ต่อไปตัวอย่างที่ 3 Can I have this in a smaller size? ฉันขอไซส์เล็กกว่านี้ได้ไหม ฉันขออันเนี้ยสิ่งของเนี้ยไซส์เล็กกว่านี้ได้ไหมB ก็เลยตอบว่า Yes, you can หรือถ้าไม่ก็บอก No, you can't หรือ No, you cannot แบบนี้นะคะ ต่อไปอันที่ 3 นะคะ Do you mind if ตรงนี้นะ Do you mind if ก็คือจะเป็นไรไหมถ้าอย่างงู้นอย่างนี้ if แปลว่าถ้าค่ะ Do you mind ก็คือจะเป็นไรไหมมาดูอันแรก Do you mind if I turn down the television? จะเป็นไรไหมถ้าฉันจะเบาเสียงโทรทัศน์ลงนิดหนึ่ง B ตอบว่า I don't mind ก็คือไม่เป็นไร ได้สิไม่เป็นไร มันมีคำว่า don't ก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็จะแปลว่าไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่า mind เนี่ย เหมือนเวลาเราพูดถ้าเกิดว่า mind ก็คือเราคิดนั่นเอง คือไม่ได้อะฉัน mind อะฉันว่ามันเป็นอะมันต้องเป็นอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าคุณสามารถทำได้เธอก็ต้องบอกว่า I don't mind ก็คือได้ไม่เป็นไรนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่ 2 Do you mind if I use your phone? เป็นอะไรไหมถ้าผมจะใช้โทรศัพท์คุณ B ตอบว่า I would rather you didn't ก็คือเกรงว่าจะไม่ได้นะ ก็คือไม่ให้ยืมอ่ะ ต่อไปข้อ 4 Would I be able to smoke here? ผมสามารถสูบบุหรี่ที่นี่ได้ไหม B บอกว่า Sure, feel free ก็คือเอาเลยตามสบาย ต่อไปนะคะ B A สิ A ถามว่า Would I be able to ask you some questions? ผมสามารถถามคำถามคุณหน่อยได้ไหม B บอกว่า I don't think that would be a good idea ก็คือฉันคิดว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ ก็คือไม่ให้ถามอ่ะ ต่อไปอันสุดท้ายค่ะที่ 5 Would it be okay if would it be okay ก็คือมันจะโอเคไหม if ก็ถ้าเหมือนเดิม Would it be okay if I sit here? คุณจะว่าอย่างไรถ้าผมจะนั่งตรงนี้ B บอกว่า Yes, that would be okay. ได้สิไม่เป็นไร ประโยคที่ 2 Would it be okay if I borrow your watch? คุณจะว่ายังไงอะถ้าผมจะยืมนาฬิกาคุณสักหน่อย B บอกว่า I don't think that would be okay. ฉันคิดว่านั่นไม่โอเค คือฉันไม่ให้ยืมอะแก โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหางานกันว่าเราจะทำอะไรบ้าง งานจะมีอยู่ 2 ข้อ ข้อ 1 กับข้อ 2 ใบงาน 6.2 นะคะ ข้อแรกคือให้นำคำต่อไปนี้ ใส่ลงไปในช่องว่างให้ถูกต้อง คำว่า keep, copy, stay, delay, bother, lend, bring แล้วก็ shut นะคะ เอามาเติมลงไปในนี้ให้ถูกต้องมาดูข้อแรกค่ะ Please dot dot your phone on silent so they do not bother people during the show ก็คือโปรดจุดๆโทรศัพท์ของคุณให้เป็นเสียงเงียบให้เงียบอ่ะดังนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ไม่รบกวนคนอื่นระหว่างการแสดงครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็เลยตอบว่า keep นะคะ keep ก็คือแปลว่ารักษาหรือเก็บรักษานั่นเอง keep ก็คือได้โปรดนะคะช่วยทำให้หรือช่วยรักษาให้โทรศัพท์ของคุณเนี่ยอยู่ในโหมด silent โหมดเงียบนั่นเองโหมดห้ามรบกวนหรือปิดเสียงโทรศัพท์หน่อย แบบนี้ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ I don't want to dot dot you, but can I use your phone? Can I use your phone? ก็คือฉันไม่ได้ตั้งใจจะฉันไม่ได้ต้องการจะนั่นนู่นนี่นั่นคุณนะ แต่ว่าฉันขอยืมโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะคำนี้ควรจะเติมอะไรลงไป ต่อไปข้อ 3 I will dot dot in the library until my mom comes to pick me up ก็คือฉันจะจุดๆในห้องสมุดจนกว่าแม่จะมารับ ต่อไปข้อ 4 Hey Will, can I dot dot your notes? I missed class this morning. I missed นะคะ Sorry เมื่อกี้ครูพูด I missed ใช่ไหมจริงๆต้องเป็น I missed ดือออกเสียงเดือ I missed class this morning ก็คือ Hey Will ฉันขอจุดๆโน้ตของเธอได้ไหม พอดีเมื่อเช้าอ่ะ ฉันไม่ได้เข้าคลาสอ่ะ miss class ก็คือไม่ได้เข้านะคะ ขาดคลาสนั่นเอง ขาดเรียนเมื่อเช้าก็เลยจะมาขอยืมโน้ต ขอยืมบันทึกที่จดไว้ อุ้ยครูเฉลยเฉยเลย อ่ะโอเค ไม่เป็นไร ต่อไปข้อ 5 นะคะ Please dot dot the window. It's too cold in the room. โปรดจุดๆหน้าต่างหน่อย มันหนาวมากเลยห้องเนี้ย ต่อไปข้อ 6 Could you dot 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 me $5? I want to buy some crisps and a some chips and a drink ก็คือ คุณช่วยคุณให้จุดๆฉันหน่อยสัก5ดอลลาร์ได้ไหม คุณช่วยให้ฉันจุดๆสัก5ดอลลาร์ได้ไหม เพราะว่าฉันเนี่ยอยากจะซื้อมันฝรั่งกับน้ำอัดลมอ่ะ ควรเติมอะไร ต่อไปข้อ 7 Let's dot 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 the meeting until tomorrow afternoon. I'm too busy today. ไว้จุดๆประชุม dot dot ประชุม ไว้ประชุมกันจนวันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้บ่ายนะ เพราะว่าวันนี้ฉันยุ่งมากเลย Let dot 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 the meeting until tomorrow afternoon ก็คือทำอะไรนะ ประชุมครั้งนี้จนกว่าจะวันพรุ่งนี้บ่าย เพราะว่าวันนี้ฉันยุ่งมาก เพราะแสดงว่าวันนี้ก็คงจะไม่ได้อะไร ได้ประชุมหรือไม่ได้ประชุม ลองเช็คดูนะคะ หรือนักเรียนลองดูก็ได้ว่าคำศัพท์มันเหลืออะไรบ้าง เพราะว่าข้อนี้ครูก็รู้สึกสับสนเหมือนกัน โอเค แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเฉลยให้อยู่นะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ I want to dot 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 my tablet to school, but my parents won't let me ก็คือฉันอยากจุดจุดจุดแท็บเล็ตไปโรงเรียน แต่ว่าพ่อกับแม่ไม่อนุญาต won't let me คือไม่อนุญาตก็คือไม่ให้เอาไปนั่นเอง ต่อไปอ๋อ เข้าใจแล้วข้อ 7 ก็คือ let's จุดจุด the meeting until tomorrow afternoon ก็คือช่วยนู่นนู่นนี่นั่นการประชุมไปเป็นวันพรุ่งนี้บ่ายได้ไหม เพราะวันนี้ฉันยุ่ง มันควรจะเป็นอะไร ต่อไปข้อ 2 นะคะ แต่งประโยคขออนุญาตจากคำกริยาและกรรมที่กำหนดให้ คำกริยาอยู่ฝั่งซ้าย กรรมอยู่ฝั่งขวา ดูประโยคแรก eat กับ food นะคะ ประโยคที่เราจะใช้เอามาแต่งเป็นประโยคขออนุญาตเนี่ย สามารถดูได้จากนี้เลย จะมีอยู่ทั้งหมด 5 แบบ ให้นักเรียนเลือกทั้ง 5 แบบเนี้ยมาแต่งอย่างละข้อนะคะ ดูที่ข้อแรกเนี่ยใช้ can ไปละ Can I eat this cake, please? ก็คือ can I eat this cake เนี่ย food object เป็น food นะคะ ก็เลยเลือกเป็น cake Can I eat this cake, please? ให้นักเรียนมาเอาคำประโยคขออนุญาตจากตรงนี้นะคะ ข้อ 1 เนี่ยเอา can ไปแล้วนะคะ ก็ต้องตัด can ออก ต่อไปข้อที่ 2 ซึ่งครูเฉลยไว้ก็คือ มันจะมีคำว่า stay over กับ friend's house นะคะ บ้านเพื่อนกับอยู่ทั้งคืนนั่นเอง อยู่ตลอดได้ไหม คุณครูใช้คำว่า would I be able to stay would I be able to Would I be able to ก็จะอยู่ตรงนี้อันที่ 4 ก็คือใช้ can กับ would be able ไปแล้ว ที่เหลือก็จะเป็น may I, do you mind if I กับ would it be okay if I นู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือเหลือ 3 อันใช้ can กับ would I be able to ไปแล้ว ที่เหลือให้เธอเอามาแต่งอีก 3 ข้อที่เหลือนะคะ ก็คือ would I be able to stay over my friend's house? Would I be able to stay over my friend's house? จะเป็นไรไหมฉันสามารถอยู่ที่บ้านของเพื่อนทั้งคืนนี้เลยได้ไหม สามารถไปค้างที่บ้านเพื่อนหน่อยได้ไหมก็คือประโยคนี้นะคะ ที่เหลืออีก 3 ประโยคจะมี travel to กับ country, play sport หรือเกมนะคะ หรือจะเอาเป็น sport game ก็ได้ หรือต่อไปอันสุดท้าย try กับ activity try ก็คือลองนะคะ activity ก็คือกิจกรรม ให้เอามาแต่งประโยคคำถามนะคะ โดยใช้ทั้ง 5 ประโยคนี้มาแต่งนะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรให้นักเรียน inbox มาถามครูแล้วก็อย่าลืมเม้นชื่อกับเลขที่เข้าไปใต้วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเข้าไปทำใบงานทั้งหมดเนี่ย หรือเข้าไปตรวจดูใบงานทั้งหมด ใบความรู้ทั้งหมดเนี่ยได้จาก Google Classroom นะคะ รหัสก็จะอยู่ข้างใต้อยู่ในคำอธิบายข้างใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนักเรียนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ครั้งต่อไปก็จะไปปรับปรุงให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย